มาเว้าเรื่องการปรับปรุงดินก่อนปลูกมันเนาะครับ มาเว้าเรื่องการปรับปรุงดิน ส่วนที่ผมใส่เป็นประจำนะครับใส่เป็นประจำจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะครับ แล้ว บางพื้นที่เพิ่นอาจจะใส่เป็นนี่นะครับขี้ไก่แกบนะครับขี้ไก่แกบ ข้อดีของขี้ไก่แกบก็คือ มันจะเพิ่มช่องอากาศเข้าไปในดินให้เฮานะครับ เพิ่มช่องอากาศเข้าไปในดินให้เฮาส่วนขี้ไก่เนี่ยจะ มีไนโตรเจนสูงนะครับเฮ็ดให้มันโตเร็วนะครับมันงามเขียวนะครับ นี่ก็คือข้อดีของขี้ไก่แกบส่วนข้อเสียของเขามันจะนำพาพวกเชื้อรา ที่มากับ พวกขี้ไก่นะครับนี่เขาก็สามารถป้องกันได้นะครับป้องกันได้โดยใส่ปูนขาวหว่านให้ทั่วทั้งแปลงนะครับหรือว่า จะเป็น สารกำจัดเชื้อราที่ เป็นหัวเชื้อนะครับเขาก็มาฉีดพ่นก็ได้ครับมาฉีดพ่นให้ทั่วแปลงก่อนปลูกนะครับเพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับป้องกันไว้ก่อน ส่วน การใส่ขี้ไก่แกบนะครับผมจะใส่ให้ละสี่สิบถึงห้าสิบถุงปุ๋ยนะครับ หรือว่าถ้ามันมาเป็นรถพ่วงแบบนี้ก็ สำหรับพ่วงหนึ่งก็ติใส่ได้ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบไร่นะครับสิบห้าถึงยี่สิบไร่นะครับ ถ้ามันเป็นม้าม้าตัวเฉพาะแม่มันนี่ก็ใส่ประมาณสิบไร่นะครับโดยอาศัยรถยายเอา รถไถยายให้ทั่วทั้งแปลงนะครับทั่วทั้งแปลง แล้วเป็นอย่างเขาค่อยมาใส่ขี้ไก่นะครับสาเหตุอย่างเขาต้องมาปรับปรุงดินก่อนนะครับ อ่าก็เอาง่ายๆนะครับอันการเขาเฮ็ดมันสำปะหลังเนี่ยเขาบ่ได้เฮ็ดเป็นแปลงน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนใหญ่เพิ่นก็เฮ็ด แปลงละยี่สิบ สามสิบไร่แปลงละร้อยไร่นะครับ แต่ละพื้นที่แต่ละมุมไร่น่ะ ดินมันอาจจะบ่เสมอกัน ความเสมอกันของดินก็คือแร่ธาตุในดินนะครับแร่ธาตุในดินแต่ละหม่องมันที่บ่คือกันเนาะครับอย่างเช่นหม่องนี้ หม่องนี้ก็ยังถือว่าไคแน่อยู่เนี่ยครับยังไคแน่อยู่ เดี๋ยวผม ตีอันนั้นไปเบิ่งแล้วซูมไปเบิ่งพี่น้อง นี่ได้ โอ้มุมพุ่น เนี่ยครับมุมเนี่ย มันจะเป็นดินออกแดงๆครับแร่ธาตุจะบ่ค่อยมีครับมันจะต้นแค่แกนอยู่เพียงหัวเข่านี่ครับเพียงหัวเข่าเพียงเอวเต็มที่นะครับ ก็เลยต้องมาปรับปรุงดินด้วยขี้ไก่แกบนี่นะพี่น้อง ต้องมาปรับปรุงดินด้วยขี้ไก่แกบ เพื่อ เพื่อจะสร้างแร่ธาตุให้เขานะครับเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้เขา ให้เขาได้ขึ้นได้เลี้ยวนะครับเขียวนะครับเขียวทันหญ้าทันหยังนะครับ เพราะว่าถ้าบ่ใส่ปรับปรุงดินก่อนเลยเนี่ยเขาไปใส่ปุ๋ยปุ๋ยเคมีนะครับ มันเขาก็แค่แกนคือเก่าถ้ามันแค่แกนแล้วมันก็กินปุ๋ยบ่ได้เต็มที่พี่น้องเขาใส่ไปมันก็กินบ่ได้ มันกินได้เท่าที่มันกินได้นะครับถ้าโครงสร้างมันดีตั้งแต่น้อยนะครับมันนะตั้งแต่เกิดเลยนะ มันจะส่งผลให้ผลผลิตเขาได้หลายขึ้นเนาะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ชัดเจนเลยครับเว้าถึงว่าถ้าถ้าบ่ปรับปรุงดินกับปรับปรุงดินนะ ถ้าปรับปรุงดินก่อนนะครับ ผลผลิตจะจะดีกว่าส่วนที่เขาบ่ได้ปรับปรุงดินเลยครับเพราะว่าผมก็ทดลองมาหลายรูปแบบแล้วนะครับหลายหลายอย่างแล้ว แต่ว่าส่วนขี้ไก่แกบนี่ ขอแนะนำว่าให้ใส่ปีเป็นปีเว้นปีดีกว่านะครับ ปีเว้นปีดีกว่า ถ้าเขาใส่ทุกปีนะครับ มันเขาจะขึ้นต้น มันจะบ่ลงหัวเลย จะเป็นเอ็นฝอยๆพี่น้อง เป็นเอ็นฝอยๆผลผลิตจะบ่ได้ แล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นพันธุ์ที่บ่แม่นพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นะครับ สมมุติเจ้าปลูกปีนี้เจ้าปลูกแขกดำนะครับ ปีหน้าเปลี่ยนพันธุ์ไปปลูกพันธุ์อื่นเลย ถ้าปลูกซ้ำพันธุ์เก่าผลผลิตจะจะได้น้อยลงบักหลายเลย มันเกิดจากสาเหตุ สภาพดินนะครับ สภาพดินแล้วก็สายพันธุ์ที่มันบ่ได้รับรองนะครับ มันจะให้ให้หัวบ่ดี ถ้าปลูกซ้ำดินเก่านะครับ ผมขอแนะนำเลยว่าให้เปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ เปลี่ยนสายพันธุ์ทุกปีเลย ยกเว้นพันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์พี่น้อง พันธุ์เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นี่บ่ต้องเปลี่ยนพันธุ์ก็ได้พี่น้อง ปลูกซ้ำๆอยู่นั่นแหละ ปลูกซ้ำๆแต่ว่าขอให้เราปรับปรุงดินเด้ ปรับปรุงดินเป็นประจำเด้พี่น้อง แต่ว่าส่วนปุ๋ยคอกต่างๆเนี่ยเราเอามาใส่ทุกปีได้บ่มีปัญหาครับ ยกเว้นขี้ไก่แกบ ขี้ไก่แกบนี่ให้เว้นปีใส่นะครับ ใส่ปีเว้นปีเอา บัดนี้มาเว้าเรื่องราคานะครับ เรื่องราคาขี้ไก่แกบแถวบ้านผมนะครับ พ่วงหนึ่งจะตกอยู่ สามหมื่นห้าถึงสามหมื่นเก้านะครับ ขึ้นอยู่กับนายหน้าจะหามาให้เขาได้นะครับ หรือว่าเขาไปติดต่อตรงอาจจะได้ถูกนะครับ อาจจะได้ถูกกว่านี้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นคันเดียวนี่ก็ที่ตกอยู่หมื่นกว่าบาทครับ ตกอยู่หมื่นกว่าบาทนี่แหละ ถ้าผู้ใดมีที่หน่อยก็หารกันก็ได้ หารกันกับหมู่ข้างๆครับ ให้ข้างๆกันก็มาหาร มาหารซื้อขี้ไก่มาใส่ก็ได้ครับ อันนี้แปลงของผมนี่ เดี๋ยวปีหน้าก็ที่ลงด้วยกันครับ นี่นะครับ แปลงติดกันนะ นี่นี่แปลงนี่ครับ เห็นมันอยู่นี่ อันนี้เป็นมันเดือนสิบสองนะครับ เดี๋ยวจะลงช่วง ช่วงสิงหานะครับ เดี๋ยวจะซื้อมาลงนะครับ ซื้อมาลงอีกจากพวงหนึ่งมาใส่แปลงนั่นนะครับ ใส่แปลงนั่นพวงหนึ่งปกติจ้างรถเขามายายพี่น้องเอ้ยจ้างเขามายายสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็ซีขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งบ้านเฮา เอฟ ซี สปป.ลาว เอฟ ซี กัมพูชา เอฟ ซี เมียนมา หรือว่า เอฟ ซี หลายๆประเทศ อย่างเช่น เอฟ ซี บราซิลนะครับ เอฟ ซี อาร์เจนตินานะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผม อาจจะฟังภาษาอีสานบ่เข้าใจ ฟังภาษาไทยบ่เข้าใจก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube เกษตรทตแล้วก็เพจ Facebook เกษตรทตรวมถึงอีกช่องทางหนึ่งก็ชื่อช่องทาง TikTok นะครับ ที่ผมจะลงคลิปเป็นประจำเลยนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมคลิปผมเนาะ ขอบคุณครับ